ไว้
Oh my god
แม้ว่าคนเป็นศิลปินแห่งชาติเนี่ยก็ใช่ว่าคนเป็นศิลปินแห่งชาติแล้วจะทำอะไรก็ถูกหมดทุกอย่าง
สวัสดีจ้าสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะวันนี้พบกับเชฟนรานราวดีเช่นเดิมเช่นเดียวนะกับรายการเชฟนราพาเพลินรายการจะพาทุกคนเพลิดเพลินไปกับเชฟนราเจ้าวันนี้เป็นช่วงอัปเดตรายวันกับโลกผีปอบ
หลังจากได้รับตำแหน่งนี้ไม่ใช่ ดูตัวอย่างนี้ ก็พยายาม อ่าอีกคลิปหนึ่งท่านผู้ชมเกิดขึ้นช่วงเช้าวันนี้นะฮะประมาณสักตีห้ากว่า
กับโลกผีปอบในอัปเดตรายวันของนิวซีแลนด์นะจ๊ะตอนนี้อยู่โอ๊กแลนด์เราอยู่โอ๊กแลนด์นะเออ
ที่ลิฟต์ ของรถไฟฟ้า บี ทีเอส
อัปเดตรายวันวันนี้นะจ๊ะขึ้นมาทั้งหมด
สถานี สนามกีฬาแห่งชาติ
สิบสี่คนจ้ะเป็นทั้งหมดนะคะ
จะมีผู้ชายคนหนึ่ง
ยอดรวมของนิวซีแลนด์ตอนนี้นะคะหกห้าสิบหก
เข้ามาตั้งแต่ แล้วก็ขึ้นลิฟต์ไป
ราย
เพื่อที่จะไปชั้น
นะจ๊ะ ห้าสิบหก รายจ้าตอนนี้จ้าตอนนี้ฮัลโหลน้องสกาย
และช่วงสายของวันนี้ที่สิ่งนี้โอ้โห
เมื่อไหร่ you จะมาจ้าเมื่อไหร่เออ
มัน ล้วงเข้าไปใน
แฮชแท็กเราต้องรอดนะจ๊ะแฮชแท็กเราต้องรอดนะจ๊ะ
เอาตั้งแต่นี่ ตอนแรก
อัปเดตรายวันนะจ๊ะของ
ตอนหลัง อันนี้ทำมาอยู่ตรงนี้นะ
นิวซีแลนด์ วันนี้นะขึ้นมาอีกสิบสี่
กล้องวงจรปิดจะชัด นะฮะ
อีก สิบสี่ รายรวดนะจ๊ะขึ้นมา สิบสี่ รายรวด เอ่อในโอ๊กแลนด์ตอนนี้เราอยู่ในโอ๊กแลนด์โอ๊กแลนด์มีอยู่สามราย แล้วก็มีอยู่สองรายที่รอ confirm นะว่าเอ่อไม่ได้ไปไหนเลย ไม่ได้กลับมาจากต่างประเทศเลย ไม่ได้มีอะไรเลย มีสองรายเนี้ยว่าติดมายังไงเออแต่ว่าถ้าเกิดว่าติดถ้าเกิดติดโดยคนต่อคนตรงนี้ปุ๊บตอนนี้เขาบอกว่านิวซีแลนด์ตอนนี้อยู่ในระดับสองละ ถ้าระดับสาม ถ้าระดับสามปุ๊บเนี่ยธุรกิจต่างๆต้องปิดระดับสี่ก็คือห้ามออกจากบ้านนะคะตอนนี้นะคะทางเอ่อเขาเรียกอะไรทางเอ่อ ห้างร้านต่างๆเขาดงเขาดาวก็เหมือนกับเอ่อ เอ่อเขาเรียกอะไรเอ่ย โลตัสบิ๊กซีบ้านเราอย่างเงี้ยก็คือตอนเนี้ย ของนะ <laughs> ไม่มีเลยแกไม่มีเลยคือเขาตุนกันเยอะมากแล้วยิ่งแล้วยิ่งเขาพูดกันนะว่าฝรั่งที่นี่เขาจะมีความแบบมีความหวาดกลัวสูงมากอยู่แล้วนะก็เลยกักตุนไว้เยอะแล้วก็ ก็ลองดูกันว่าจะเป็นยังไงต่อไปแต่ตอนนี้ห้าสิบหกรายแล้วค่ะขึ้นมากระโดดกระโดดทุกวันเลยคือตอนนี้ตื่นเช้ามาก็ต้องดูแบบข่าวสารข่าวสารบ้านเมืองมากเพราะว่าอย่างวันเมื่อวานนี้ขึ้นมาสิบเอ็ดวันนี้ขึ้นมาสิบสี่พรุ่งนี้จะขึ้นเท่าไหร่โอ้แบบไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วจริงๆสวัสดีห้าล้านห้าแสนคนที่อยู่ตรงนี้ด้วยนะจ๊ะวันนี้มาอัปเดตรายวันของอก เอ่อไม่ใช่ออกแลนด์สิของนิวซีแลนด์นะของนิวซีแลนด์ตอนนี้นิวซีแลนด์เขาก็ปิดประเทศละ
แล้วมาเข้าปากอีกที
นิวซีแลนด์ก็ปิดประเทศหลายคนบอกว่ามีคน inbox มา Good morning จ้าดาด้านะจ๊ะสวัสดีน้องอิงด้วยนะจ๊ะสวัสดีทุกคนอยู่ตรงนี้สวัสดีเจ็ดล้านคนที่อยู่ตรงนี้นะฮะหลายหลายคนบอกว่าอุ้ย เอ่อมีคน inbox มานะเพราะว่าวันนั้นมีเรามีเราอ่ะโพสต์ไปว่าเออ
คือตอนแรกนึกว่าคนจีน
เอ่อโพสต์ไปบอกว่า
ตอนแรกเลยนะนึกว่า
เออ
ชาวจีนใช่ไหม
เราเนี่ยโพสต์ไปว่าเออเราเนี่ยปิดประเทศเรียบร้อยแล้วเราเมื่อสองวัน เมื่อสองวันสิประมาณสองวันนะเออก็คือเขาสั่งปิดประเทศนายกนายกหญิงของเราสั่งปิดประเทศแล้วก็มีน้องๆเพื่อนๆเนี่ยที่แบบเออเป็นเพื่อนกันอะไรอย่างเงี้ยก็ inbox มาถามเราว่าอุ้ยมันหนักขนาดนั้นเลยเหรอเลยอย่างเงี้ยตอนนั้นเนี่ยมันมีอยู่แค่ประมาณสามสิบเอ็ดรายนะคะ <laughs> ใครอะ ตอนนั้นเรามีแค่สามสิบเอ็ดราย
มาฟังข่าวนะคะมาฟังข่าวค่ะ ไม่ดูแล้วค่ะดูพี่นรา
ก็จะบอกว่า ก็จะบอกว่าเอ่อวันนั้นน่ะมันมีแค่สามสิบเอ็ดรายแต่นายกของเขาอ่ะเขาเขานายกของเขาเนี่ยก็คือสั่งปิดประเทศเลยเพราะเขาบอกว่าเอ่อเหมือนป้องกันไว้ก่อนเหมือนเขาเรียกว่าป้องกัน ว่าจะนูนนะฮะป้องกันไว้ก่อนเพราะว่าประชากรของเขาสำคัญที่สุดนะเขาก็เลยรู้สึกว่าการปิดประเทศปิดพรมแดนเนี่ยมันคือมันคือการ การ save ที่สุดใช่หลายคนบอกว่าเอ้าก็ประเทศนิวซีแลนด์เนี่ยมันเป็นประเทศเล็กใช่ก็ประเทศเล็กดังนั้นประเทศเล็กๆเขาก็สามารถทำได้ หรือประเทศใหญ่ก็คิดว่าน่าจะสามารถทำได้ถ้าเราจะทำจริงๆนะฮะตอนนี้มีหลายกระแสมากมายเลยอย่างเช่นพวกวีซ่าวีซ่า student เอยวีซ่าเอ่อทำงานอะไรพวกนี้ถ้าใครคือตอนนี้ ห้ามเข้าเข้าเข้าได้คือพวกที่เป็นพวก citizen พวกเป็นสัญชาติเชื้อชาติที่นี่คนอะไรอย่างเงี้ยเข้าได้แต่คนที่เป็นนักเรียนหรือเอยขอวีซ่าไม่ต้องขอนะคะช่วงนี้ขอไปเปล่าๆปี้ๆไม่ต้องสนใจ ขอไปโดยไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรยังไงเขาก็ไม่ให้คุณเข้ามาอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะตอนนี้สวัสดีแปดล้านแปดแสนคนที่อยู่ตรงนี้ด้วยนะจ๊ะยังไงก็อัปเดตกันหน่อยซิว่าใครอยู่ประเทศไหนแล้วก็เป็นยังไงกันบ้างนะคะแต่ตอนนี้นิวซีแลนด์นิวซีแลนด์นะคะประเทศนิวซีแลนด์นะคะตอนนี้มีทั้งหมดแล้วแปดรายนะจ๊ะแปดรายรักษาสุขภาพด้วยนะจ๊ะอย่าวิตกกังวลเราต้องรอดใช่แฮชแท็กเราต้องรอดที่เกิดขึ้นแฮชแท็กเราต้องรอดไม่ได้วิตกไม่ได้วิตกกังวลมากหรอกเอาจริงๆคือตอนนี้รู้สึกว่าเกิดก็คือเกิดแต่ว่า ก็ save ตัวเองอะเนาะก็ไม่ไม่เข้าไปอยู่ในอยู่จุดจุดเสี่ยงอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็ถ้าเกิดเราจะไปในที่จุดจุดชุมชนหรือคนเยอะมากอย่างเงี้ยเราก็จะใส่หน้ากากเออแต่อย่างเงี้ยเราอยู่ตรงอย่างนี้คืออากาศถ่ายเทมากเราก็จะไม่ได้เราเพราะเราไม่ได้พบปะกับ พบปะแล้วก็จับแตะต้องกับคนโดยตรงอย่างเงี้ยเราก็ เอ่อนิดนึงนะฮะแล้วก็อย่างที่บอกอะฮะเขาเขาปิดประเทศแล้วแล้วตอนนี้คำว่าอยู่ในระดับสามถ้าเกิดขึ้นเอ้ยระดับสองขอโทษนะฮะอยู่ระดับสองถ้าระดับสามปุ๊บเนี่ยเขาก็จะต้องปิดธุรกิจการค้าทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนนี้สงสารคนมากเลยเขาบอกว่าพวกนักเรียนเอยหรืออะไรพวกนี้พวกพาร์ทไทม์เนี่ยก็คือว่า โดน โดนอะไรนะโดนโดนลดชั่วโมงโดนลดชั่วโมงหรือโดนโดนให้โดนตัดไปเลยอะไรอย่างเงี้ยฮะหรือบางคนใช่แล้วเราได้ยินมาว่าอย่างพวกโรงแรมเนี่ย ตอนนี้มันไม่มีนักท่องเที่ยวเข้ามาอยู่แล้วเพราะโรงแรมเนี่ยต้องบอกว่าเขาเปิดเพื่อรับนักท่องเที่ยวเพราะว่านิวซีแลนด์เนี่ยได้ได้ได้ธุรกิจเนี่ยเขาเรียกอะไรเงินเงินเงินที่เข้ามาในประเทศก็คือจาก จากจากชาวจีนจากนักท่องเที่ยวต่างๆมากมายเยอะมากแต่ตอนนี้ก็คือเราไม่ให้ชาวต่างชาติเข้ามาเลยดังนั้นน่ะสิ่งสำคัญก็คืออะไรก็คือนักท่องเที่ยวตอนนี้ เขาบอกว่าอย่างโรงแรมได้ยินมาโรงแรมโรงแรมหนึ่งนะคะไม่สามารถพูดได้นะคะเพราะว่าเขาไม่ให้ค่าโฆษณาอุ้ยสวยมากเลยเหมือนเน็ตไอดอล เขาตอนนี้จากเมื่อก่อนสมมติ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยตอนนี้แขกของเขาอ่ะมีอยู่แค่ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เองอะพนักงานของเขาอย่างน้อยก็คือสมมติอาทิตย์หนึ่งเจ็ดวันเขาไว้ทำแค่สองวันเออทำแค่สองวันตอนนี้ร้านอาหารต่างๆก็มีการแบบลดพนักงานหรือทนไม่ไหวจริงเหมือนกับร้านอาหารที่เพื่อนที่เนี่ยอยู่ที่โอ๊กแลนด์เนี่ยนะคะทำงานอยู่ตรงเนี้ยเป็น food court เนี่ยอย่างเมื่อวานเนี้ยเพื่อนบอกมาว่า เอ่อขายได้ประมาณสี่จานเองอะเพราะ food court เนี่ยมันเป็นแบบอะไรที่ต้องคนเยอะมากแล้วฝรั่งที่เนี่ยเขาจะมีความกลัวมีความกลัวถ้าเกิดเกิดอะไรขึ้นมาเขาจะมีความกลัวมากเขาก็จะไม่ออกจากบ้านกันเลยอะตอนนี้ธุรกิจที่ธุรกิจที่ดีมากในตอนนี้ใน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 นิวซีแลนด์เนี่ยนะคะก็จะเป็นออก Uber Eats พวก Uber พวกขับ Uber ทานเลยไหมคะ คะ อะไรนะ ก๋วยเตี๋ยวเนื้อก๋วยเตี๋ยวเนื้ออยู่ในกล่องเอ่อในกล่องสี่เหลี่ยมมันสแกนออกมาหนึ่ง ใช่ค่ะก็คือธุรกิจที่มันกำลังตอนนี้ดีก็คือ Uber คนขับ Uber คนขับ Uber ได้ได้ดีมากนะฮะ คาสิโนยังปิดเลยใช่ไหมคาสิโนเพราะว่าคาสิโนก็คือ ก็คือธุรกิจ อย่า เอาสองที่จะเอาน้ำอันเดียวเหรอ โอเคโอเคแค่นี้ก่อนออเดอร์เข้ามาแล้วเห็นไหม Uber เห็นไหมคะนี่คือ Uber Uber ของ Uber หมด นี่กะหรี่ปั๊บแกงเขียวแกงแหน โอเคกันเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตรายวันให้ฟังนะคะว่านิวซีแลนด์เนี่ยเป็นยังไงกันต่อนะคะยังไงใครเข้ามาแล้วก็สวัสดีด้วยค่ะส่งกลับบ้านใช่ไหมสั่งกลับบ้านใช่ไหมใช่ take away ก็คือเขาจะสั่งกลับบ้านกันอย่างเงี้ยตอนนี้ take away แบบ Uber เดี๋ยวทำ แท็กซี่ก็น่ากลัวมากใช่ค่ะแท็กซี่ไม่ไม่ครับถ้าเกิดขึ้นแท็กซี่แล้วขอแนะนำก็คือว่าอย่าไปจับแตะต้องนะหนึ่งสองให้เขาเปิดหน้าต่างเลยอย่าอย่าอย่านั่งอยู่ในแอร์เพราะว่าแล้วยิ่งยิ่งยิ่งก็น่าจะรู้ว่าเอ่อแท็กซี่ในโอ๊กแลนด์ก็คือแขกหมดเลยอะแค่ไม่มีโคโรนากลิ่นกลิ่นก็ไม่ไหวแล้ว แฮชแท็กอะแฮชแท็กเราต้องรอดต้องเกิดขึ้นนะคะแฮชแท็กเราต้องรอด <laughs> เดี๋ยวขอทำอาหารแป๊บหนึ่งนะคะ ใครอยู่ยังไงเมาส์มอยกันนะคะเมาส์มอยกันสวัสดีเก้าล้านเก้าแสนคนที่อยู่ตรงนี้ด้วยนะคะวันนี้เป็นรายการอัปเดตรายวันนะคะในนิวซีแลนด์แนวในนิวซีแลนด์ เจ็ดล้านคนที่อยู่ตรงนี้ด้วยนะ สวัสดีน้องวิชชี่ด้วยจ้า ขอโทษจริงๆนะครับเมื่อกี้ออเดอร์เข้า เมื่อกี้ออเดอร์เข้าก็คือเห็นไหม take away ก็คือสั่งกลับบ้าน คือตอนนี้ Uber ได้ดีมากจริงๆ เพราะว่าแล้วก็เดี๋ยว เอ่อ ก็ต้องหาวิธีลู่ทาง สวัสดีจ้า วิชชี่เป็นยังไงบ้าง เออ ภูเก็ตเป็นยังไง ผลกระทบเป็นเยอะแยะมากมายแค่ไหน เห็นเคยได้เห็นเห็นดูในรายกงรายการน่ะเห็นแบบพวกนั่งโชว์เขาอาจจะเปิดแค่รอบเดียวสองรอบอย่างเงี้ยโอเค ผลกระทบเป็นยังไงบ้างเมาส์มอยกันหน่อยจ้า เรียกเจได้อยู่นะคะ <laughs> ได้เหมือนเดิมเนาะตอนนี้อัปเดตรายวันก็คือว่านิวซีแลนด์ตอนนี้นะคะ ก็อยู่ที่ ห้าสิบหก คนแล้ววันนี้เช้านี้ขึ้นมารวดเดียวเลย สิบสี่ คน ตอนนี้นาราเนี่ยนะคะอยู่ที่โอ๊กแลนด์โอ๊กแลนด์มีอยู่ สาม คนวันนี้เนาะเออ ตอนนี้ก็น่ากลัวน่ากลัวมากเลย เพราะว่าตอนนี้มันไม่ได้น่ากลัวแค่ชาวเอเชียไงชาวยุโรปอะพวกผิวขาวมันก็น่ากลัวละคุยสนุกดี เดี๋ยวจะติดตามนะคะ ยังไงฝากด้วยนะคะยังไงฝากด้วยนะ เดี๋ยวจะมาอัปเดตรายวันให้ดูนะ ก็ตอนนี้เห็นบอกว่าออกกฎหมายว่าเออไม่ใช่ออกกฎหมายสิออกมาแถลงว่าเออพวกวีซ่าที่แบบเป็นวีซ่านักเรียนเอยวีซ่า หล่อจังจีบได้ปะคะอ๋อจีบได้จีบได้มาจีบเลย คือวีซ่าพวกที่ว่าต้องกลับตอนนี้ก็คือเขาไม่ให้กลับเขาสามารถจะให้คุณต่อวีซ่าแล้วก็ยื่นยื่นเรื่องขอต่อวีซ่าแล้วเขาก็จะเอ่อเอ่ออนุมัติภายเคส by เคสไปให้ให้อยู่ต่อ เพราะว่ามันจะง่ายต่อการเอ่อปิดพรมแดนปิดพรมแดนนะนะแล้วคือชอบตรงที่ว่าประเทศนี้นะคะ คืออันนี้เราอย่าดราม่าเนาะอันนี้พูดจากความเป็นจริง ตอนนี้ที่ทำงานน้องปิดแล้วจ้าสองเดือนแล้วอ๋อยังไงก็สู้ๆเนาะพวกพี่ก็ต้องสู้ๆต่อไปแหละก็ต้องหาวิธีลู่ทาง คือต้องบอกว่า เอ่อ ที่เนี่ยคือเขาล่าสุดอะก็คือตกลงตอนห้าโมงเย็นก็คือว่าทางพรรคเอ่อทั้งทั้งสองนะคะฝ่ายค้านกับรัฐบาลเนี่ยเขาก็คุยกันว่าจะเอายังไงกันต่อเขาคุยกันแฮชแท็กเขาคุยกันเขาคุยกันแล้วตอนนี้เสร็จแล้วคุยกันเรียบร้อยปุ๊บเนี่ยเขาก็ตัดสินใจเลยว่าจะปิดประเทศปิดประเทศเลยคนที่เอ่ เอ่อตั๋วเครื่องบินที่ขึ้นสมมุติว่าขึ้นจากเมืองไทยเนี่ย ก่อนห้าทุ่มห้าสิบเก้าอ่ะ ของของของวันนั้นๆน่ะ ยังยังมาถึงเนี่ยยังได้แต่ถ้าเกิดสมมติว่าเครื่องของคุณขึ้นประมาณตีหนึ่งอย่างเงี้ยเขาจะไม่ให้เข้าประเทศเลยก็คือระงับเลยไม่ไม่ให้ลงที่นี่เลยไม่ให้ลงที่ที่เอ่อ โอ๊กแลนด์หรือไม่ให้ลงที่นิวซีแลนด์เลยอะครับ ก็เนี่ยแหละค่ะเขาปิดประเทศเรียบร้อยแล้ว นี่จ้าเรียบร้อยแล้ว take away นะจ๊ะ อันนี้ก็ พร้อมกลับบ้านพี่แปลกใจว่าทำไมการบินไทยยังให้บิน จากไทยเข้าโอ๊กแลนด์ได้ วันที่ยี่สิบสองมีนา อืมหนูหนูก็ไม่เข้าใจเหมือนกันเพราะว่าแล้วแล้วไหนบอกว่าไม่สาคือมันบินได้หรือเปล่าแต่ว่าหมายถึงว่าบินได้แต่ว่าคนที่มาลงที่เนี่ยเหมือนเหมือนอย่างที่เขาบอกนะคะว่าคนที่จะเข้าได้ก็คือพวก citizen พวกพวกที่เป็นคนที่นี่อะไรอย่างเงี้ย อ๋อ อันนี้หลังไมค์ได้ไหมคะแต่เออบอกกันได้แล้ว <laughs> ไม่เอาดีกว่าบอกตรงนี้ไม่ได้คือเขาให้เข้าแต่คนที่คนที่เป็น citizen หรือคนคนคนที่นี่มั้งหรือเพราะยังไงถ้าไม่งั้นจะบินมาได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยหรือหรือเปล่าอันนี้อันนี้น้อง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 ก็ไม่รู้นะ เนี่ยตอนนี้คือเด็กพาร์ทไทม์ที่เนี่ยก็มันวันนี้ก็มาพูดให้ฟังว่าตอนนี้ร้าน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 อาหารที่ฉันทำก่อนหน้าอีกร้านนึงอะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบแจ้งแจ้งแจ้งให้ยกเลิกแล้วอะไรเงี้ยเพราะว่าเข้าใจเลยอ่ะเพราะตอนนี้ ธุรกิจอ่ะคือสิ่งที่ได้มาก็คือสิ่งที่หล่อเลี้ยงได้มาคือเม็ดเงินและก็คือลูกค้าเหมือนร้านอาหารนะก็คือลูกค้าแต่ถ้าเกิดสมมติว่ามันไม่มีลูกค้าขึ้นมาทำไง เออมันทำยังไงอะไรเงี้ย ในช่วงนี้นะคะในในในช่วงที่เป็นแบบนี้นะคะก็คือร้านอาหารไทยอ่ะสำหรับที่คิดนะนะก็คือจะต้องวางแผนใหม่ก็คือเอ่อตอนนี้ลูกค้าไม่ออกจากบ้านเราก็คงต้องทำแบบการตลาดใหม่ก็คืออย่างเช่น
แต่อีกเรื่องหนึ่งที่
ใช่ใช่ใช่ <laughs> ชีวิตดีชีวิตดีขึ้นมากเพราะว่ามันสบายมันสะดวกสบายอะเนาะวิชีมันมันง่ายมันง่ายมากเลยมันสะดวกสบายไม่ต้องมานั่งแคร์ต้องโกนนงโกนหนวดอะไรอย่างเงี้ยค่ะข่าวว่าไม่ให้กักตุนอาหารแต่เมื่อวานไปเซเว่นวังม่วงมาม่าเราเราเริ่มขาดละ ใช่มัน คือต้องบอกกันว่าเวลาถ้าเกิดเขาบอกว่าไม่ให้กักตุนอาหารเนี่ยเราสามเราเขาเขาเขา เขาเขาจะมาพูดว่า กักตุนอาหารไว้นะมันมันไม่ได้ไงมันคือการตื่นตระหนกแต่ เราจะต้องเตรียมความพร้อมเอาอย่างนี้ดีกว่าใครไม่คิดเราเราอ่ะตัวเราเองอ่ะต้องคิดเองก็ต้องเตรียมไว้บ้างพอสมควรอะไรอย่างเงี้ยครับเมื่อกี้พูดถึงเรื่องอะไรฉันลืมแล้วเนี่ยยังไงพูดถึงเรื่องอะไรฉันลืมแล้วอ๋อคือตอนนี้ก็ต้องเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนแผนใหม่เพราะลูกค้าไม่ออกจากบ้านตอนนี้เราก็คือจะต้องวางแผนการตลาดใหม่อย่างเช่นเอ่อก็คงต้องเป็น take away เยอะเป็น take away แล้วก็จะต้องทำแบบไหนยังไงดีอะไรเงี้ยเอ่อเราก็น่าจะมีความเตรียมความพร้อมเหมือนกันนะครับกับกับการเอ่อเอ่อเป็น take away เป็นอาหาร take away ร้านเราไม่ได้ก็ยังคือยังไม่ได้เขาเขายังไม่ได้สั่งให้ปิดธุรกิจอ่ะก็ยังต้องทำต่ออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ตอนนี้เราก็มีแบบคิดคิดไว้แล้วก็คือสามารถแบบส่งให้ถึงบ้านเลย อาจจะไม่ต้อง Uber เราก็ยังรับอยู่แล้วก็ยังจะมีแบบเอ่อแบบใหม่ก็คือโทรมาหรืออะไรเงี้ยนะความรู้สึกแบบโทรมาโทรมาโทรมาที่เราสั่งอาหารแล้วปุ๊บเราก็ไปส่งถ้าเกิดสมมติ area ใกล้ๆอย่างเช่นหนึ่งกิโลสองกิโลอย่างเงี้ยเราก็ส่งฟรีแต่ถ้าเกิดสมมติว่า เขาเรียกอะไรอ่ะมันมากกว่านั้นก็อาจจะมีค่าส่งห้าดอลซึ่งยังไงมันถูกกว่า Uber อันนี้อันนี้อันนี้เชื่อแน่นอนเลยว่ามันถูกกว่า Uber แน่ๆเดี๋ยวมันก็คงดีขึ้นมั้งเชฟ จะเดือนไหนเนาะอย่าใช้คำว่ามั้งมันจะต้องดีขึ้นนะคะพลังบวกไว้ดีกว่าเนาะ จะเริ่มเพาะกล้ามเมื่อไหร่ คือวิชี่เจไม่ไหว ทำงานมันเหนื่อยมากเวลาถึงบ้านเราก็กินอ่ะคือตอนแรกก็ทำอยู่ก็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 กรุบกริบแต่ว่ามันมันเหนื่อยมากๆเลยอะไรเงี้ย ยังไงก็ยังไงก็วันนี้อัปเดตรายวันเพื่อนๆที่เข้ามาใหม่นะอัปเดตรายวันในเอ่อนิวซีแลนด์นะฮะตอนนี้นิวซีแลนด์น่ะมีเอ่อทั้งหมดมีอยู่ทั้งหมดเอ่อ ห้าสิบหกคนเนาะห้าสิบหกเมื่อกี้ห้าสิบหกคนใช่วันนี้ขึ้นมารวดเดียวเลยสิบสี่คนอยู่ในโอ๊กแลนด์ที่นารานาราอยู่ตรงนี้นะคะที่โอ๊กแลนด์เนี่ยนะคะทั้งหมดสามคนแล้วก็ตอนนี้เห็นบอกว่ารอยืนยันว่าสองคนเนี่ยไม่ได้ไปไม่ได้กลับมาจากต่างประเทศ ไม่ได้อะไรเลยแต่ทำไมติดติดยังไงอันนี้ก็ต้องเขาที่นี่เขาจะมีแถลงการทุกวันค่ะแล้วก็ชัดเจนแน่นอนไม่ได้ปกปิดอะไรนะเจ๊อย่าเป็นสายหมีนะไม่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  ก็คือสายลีนอย่างนี้แหละจ้าเดี๋ยวขอทำก๋วยเตี๋ยวเนื้อก่อนนะร้านเรามีก๋วยเตี๋ยวเนื้อด้วยนะ
ของที่
ประเทศไทยดีที่เราอยู่แถวชนบทไม่ค่อยลำบากเท่าไหร่ใช่ อย่างชนบทอะยังแบบว่า ขุดกลอย <laughs> ขุดมันอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ ได้ค่ะเชฟนราจ้ะไม่ใช่เชฟนอน ยังไงแฮชแท็กแฮชแท็กเราต้องรอดต้องเกิดขึ้นนะคะ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็ฝากกดติดตามมาด้วยเดี๋ยวเราจะมาแถลงการเราจะมาบอกให้ฟังทุกทุกวันเลยนะคะ กับอัปเดตของคนไทยในต่างแดนอย่าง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 เราเรานะคะไม่ใช่อย่างเราเราอย่างเชฟนรานะคะก็จะมาอัปเดตให้ฟังว่าในโอ๊กแลนด์เนี่ยเราไปประมาณไหนแล้ว แต่ข่าวว่าไออัปเดตอะเราต้องรอให้เขาแปลก่อนนะ เพราะว่าภาษาอังกฤษเราไม่ได้แข็งแรงมากมายเลยจ้ะยังไงก็ใครที่มีข้อมูลอะไรยังไงก็ฝากเอ่อเอ่อบอกต่อกันเนาะยังไงก็ช่วยเหลือกันนะคะแฮชแท็กเราต้องรอดต้องเกิดขึ้นนะคะแฮชแท็กรอดต้องรอดต้องเกิดขึ้น มีก๋วยเตี๋ยวเนื้อด้วยนะจ๊ะ ยังไงสวัสดี สิบ ล้านคนที่อยู่อยู่ด้วยนะคะแฮชแท็ก save ตัวเอง and ครอบครัวใช่ค่ะก็แฮชแท็ก save ตัวเอง and ครอบครัวแล้วก็แฮชแท็กเราต้องรอดต้องเกิดขึ้นยังไงแฮชแท็กเราต้องรอดต้องเกิดขึ้นนะคะยังไงก็ฝากด้วยนะคะสิบล้านคนที่อยู่ตรงนี้นะคะก็เชฟนรารายงานสดตรงจาก Auckland New Zealand เลยนะคะก็จะมารายงานผลให้ได้ให้ให้ทราบกันว่าเฮ้ยเอ่อที่นี่เป็นยังไงแล้วก็บ้านเมืองเขาเป็นยังไงบ้างแล้วแต่ตอนนี้คือเขาดาวอ่ะเทียบเท่ากับพวกเอ่อเอ่อ อะไรอะคาฟู หรืออะไรนะบ้านเรามีคาฟูไหมยังมีคาฟูอยู่ไหมแล้วก็มีอะไรแมคโครอย่างเงี้ยค่ะตอนนี้ shelf วางอาหารน่ะขนมปังเอยเอ่อมาม่าเอยอาหารแห้งเอยอาหารกระป๋องอ่ะเกลี้ยงหมดเลยตอนนี้เกลี้ยงเกลี้ยงมาก
ตัว วันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม นะครับ
ยังไงฝากเอ่อกดไลค์กดแชร์ไปด้วยนะคะ แล้วก็แฮชแท็กเราต้องรอดต้องเกิดขึ้นนะคะแฮชแท็กเราต้องรอดนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ไปด้วยนะคะ กับแฮชแท็กเราต้องรอดนะคะ สิบล้านคนที่อยู่ตรงนี้สวัสดีค่ะ
เดินให้มันอิสระ
ค่ะ
หลานสาวโทรมาถามบอกร้านมันเงียบมากเลยทำยังไงกัน
อันหลานสาวที่ไทยเหรอคะ
ฮะ
ที่ไทยหรือที่ไหนคะ
ที่ไคเฉิด
อ๋อ
เขาเขามีร้านเทคเอา a y ไง
อืม
โอ้ย busy
สวัสดีทุกๆคนจ้า สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า สวัสดี สิบ ล้านคนที่อยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ ยังไงฝากแฮชแท็กเราต้องรอดด้วยนะคะ ตอนนี้รายงานสดจาก Auckland New Zealand นะคะ ประเทศนิวซีแลนด์นะคะ ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายโมงแล้วนะจ๊ะ ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายโมงแล้วนะ ก็รายงานรายงานตรงจาก Auckland New Zealand นะคะ ตอนนี้ประชาตอนนี้โรคนี้นะคะก็อยู่ที่ ห้าสิบหก คนนะคะ วันนี้วันเดียวนะคะ เช้านี้นะคะ รายงานมาแล้วว่าเกิดขึ้นมา สิบสี่ รายรวด สิบสี่ รายรวดนะคะ ก็คือแต่ว่าอยู่ในโอ๊กแลนด์ประมาณ สาม รายนะคะ แล้วก็รอรายงานผลว่าจะเป็นยังไง หมายถึงว่ามี สอง รายนะคะ ที่แบบว่าไม่ได้มีความมีผ่านผ่านการเสี่ยงเสี่ยงว่ามาจากเมืองนอกหรืออะไรอย่างเงี้ยไม่ได้มีนะคะ
อันนี้ อันนี้ลูกพี่ลูกน้องหนูค่ะ
อ๋อ
ที่ไทยเฉิด
สวัสดีจ้า
อันนี้พี่นราเชฟกำลังไลฟ์สดส่งข่าวอยู่นะคะ
ใช่ค่ะตอนนี้อยู่ในช่วงรายงานสดจาก Auckland New Zealand ที่แคทูนะคะ ตอนนี้ก็ยังไงก็ฝากด้วยนะคะ ใครก็
เน็ตไอดอลอยู่ในครัว
มีข้อมูลข้อมูลอะไรก็ทักทายมามอยกันบอกกันบอกต่อกันได้นะคะ เพราะว่าก่อนที่จะรายงานได้รายงานผลได้เนี่ยจะต้องรอให้เขาแปลภาษาไทยมาก่อนนะคะ เพราะว่าภาษาอังกฤษฉันน่ารักแบบว่าฮัลโหลฮัลโหลไม่ได้เลยจริงๆนะคะ อันนี้จ้าก๋วยเตี๋ยวเนื้อแบบยั่วๆเลยก๋วยเตี๋ยวเนื้อแบบยั่วๆนะจ๊ะร้านเรามีก๋วยเตี๋ยวเนื้อด้วยนะจ๊ะ เรียบร้อย สวัสดีจ้า น้องสาวของฉันนะคะขยันทำงานต้องทำงานจ้ะขยันทำงานจ้ะไม่ขยันไม่ได้เลยจ้ะเพราะว่าด้วยเศรษฐกิจแบบนี้นะจ๊ะเชฟนราจะต้องดิ้นรนและทำงานจ้ะเพราะว่านะคะเอ่อเรียบร้อย done
You.
uh, and uh, อันนี้อะไรนะ
So
I'm the
<laughs>
วานากะเดี๋ยวนะ วินา
Does you think Sky will like it?
Yep.
Okay. Thank you.
เพื่อนไปกินมาที่ไหนร้านนี้นะคะแล้วยังไงก็ฝากด้วยร้านร้านมณีไทยนะคะมณีไทยรีสอร์ทนะคะอยู่ตรงข้ามอยู่ถนนโดมิเนียนนะคะหกเก้าสองโดมิเนียนโรดนะจ๊ะมามามาซื้อหวยเจนี่รวย <laughs> ดวงชะตาของเชฟนราเนี่ยนะคะไม่ได้ถูกเลยครับ การเสี่ยงดวง ต้องต้องเหงื่อไหลง่ามขาก่อนถึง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 จะได้นะจ๊ะ โอเค เดี๋ยวยังไงเราต้องขอลาตัวลาก่อนนะคะเดี๋ยวยังไงเราจะมาอัปเดตรายวันให้ฟังนะว่าเอ่อเอ่อรายงานสดสดๆเลยจริงๆจากเอ่อโอ Auckland New Zealand นะว่าเอ่อ ความเคลื่อนไหวเป็นยังไงบ้างแล้วอยู่ระดับไหนแล้วตอนนี้อยู่ระดับสองนะอยู่ระดับสองที่ยังสามารถเดินเดินไปไหนมาไหนได้แต่ว่าตอนนี้ก็เหมือนแบบเมืองผีสิงเหมือนเมืองเมืองแบบ เมืองเมืองร้างเหมือนกันเพราะว่าคนคนก็ไม่ค่อยออกมาซึ่งตอนนี้เราอยู่ที่เราร้านเราอยู่ตรงนี้ก็คืออยู่แถวถนนโดมิเนียนโรดเนาะถนนโดมิเนียนโรดเนี่ยก็คือเป็นย่านย่านคนจีนก็ยังพอจะมีคนแต่บางเส้นทางตอนนี้ไม่มีคนเลยนะคะก็ยังไงก็ฝากด้วยนะคะยังไงก็ฝากกดติดตามไว้ก่อนเนาะเดี๋ยวยังไงเราจะมาอัปเดตรายวันให้ฟังว่าเอ่อที่ Auckland New Zealand เนี่ยที่นิวซีแลนด์ไม่ใช่ Auckland ดีกว่าที่นิวซีแลนด์เนี่ยตอนนี้มีขนาดไหนแล้วยังไงยังไงบ้างนะครับแต่ว่า ที่นี่เขาจะคอยติดตามแล้วก็คอยแจ้งมาอยู่เสมอนะคะว่าเป็นยังไงแบบนายกนายกเขาจะออกมารายงานแถลงข่าวทุกทุกวันเลยจริงๆแล้วก็จะบอกแบบไหนแบบไหนยังไงเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังว่าเป็นแบบไหนนะยังไงไม่ต้องเป็นห่วงนะคะอย่างแฮชแท็กเราต้องรอดเนี่ยแฮชแท็กเราต้องรอดต้องเกิดขึ้นนะคะแฮชแท็กเราต้องรอดต้องเกิดขึ้นยังไงก็ฝากด้วยนะคะยังไงฝากสวัสดีฝากขอบคุณทุกคนที่ติดตามด้วยนะคะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะฝากกดติดตามไว้นะเราจะรายงานให้ฟัง bye bye